สวัสดีท่านผู้ชมที่หลงเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมนะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเปิดคลิปมาเจอหน้าพี่มอสขนาดนี้นะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปดองนั่นเองนะครับผมนะซึ่งถ้าเป็นช่องพี่มอสลงเนี่ยก็น่าจะลงนานแล้วนะครับน่าจะเดือนสองเดือนได้นะครับตอนแรกผมกะจะไม่ลงแล้วนะครับคลิปนี้นะแต่ว่า เราไม่มีคลิปลงว่ะงั้นเราลงคลิปที่เล่นกับพี่มอสละกันนะครับนะ เพราะว่าเกมตอนนี้เนี่ยเขาปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์อยู่นะผมไม่สามารถไปอัด EP 3 ของเริ่มต้นจากศูนย์ให้ท่านผู้ชมดูได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นก็เลยโอเคงั้นเราลงคลิปที่เล่นกับพี่มอสละกันนะครับซึ่งมันก็เป็นความทรงจำผมนะก็ถือว่าลงไว้ในช่องนี้ละกันนะครับผมก็ต้องขอเท้าความกลับไปก่อนนะท่านผู้ชมนะก็คือผมเนี่ยรู้จักพี่มอสไม่ใช่จากเกม Arena นะครับผมรู้จักพี่มอสก่อนหน้านั้นมาแล้วนะครับคือผมรู้จักพี่มอสจากเกม Rust Island นั่นเองนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าผมชอบดูเกม Rust ในคอมมากๆนะครับนะซึ่งเกม Rust Island เนี่ยมันคล้ายมากๆนะครับทุกคนมันคล้ายกับเกม Rust มากๆนะครับเป็นแบบ feel เหมือน Rust มือถืออะแต่ว่าตอนนี้มันออกทะเลไปแล้วนะครับทุกคนซึ่งพอผม search ไปเนี่ยผมอยากรู้ว่าแบบเขาทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยก็ไปเจอคลิปพี่มอสนะครับซึ่งแกเล่นเก่งมากนะครับผมก็เลยดูแกนะครับก็รู้จักเกมมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับและทีนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของการที่ผมจะมาเล่นเกม Arena เนี่ยมันมีน้องคนหนึ่งนะครับผมรู้จักนานแล้วรู้จักบนโลกออนไลน์นี่แหละรู้จักแบบ 4-5 ปีเลยรู้จักโคตรนานนะครับนะแต่ตอนนี้ก็เลิกคบกันไปแล้วแหละ เพราะเกมนี้นี่แหละก็คือได้เห็นธาตุแท้นะครับทุกคนก็ถือว่าดีนะครับได้คัดคนออกไปจากชีวิตนะครับทุกคนนะ ซึ่งพอน้องผมมันชวนมาเล่นเนี่ยหรือแบบมันตอนนั้นผมจำได้ว่ามันบอกว่ามันอยากจะเล่นเกมนี้มากๆนะครับทุกคนนะแล้วมันก็ดูพี่มอสมานะครับซึ่งพอผม search มาก็เจอแค่คลิปพี่มอสด้วยเหมือนกันนะครับนะทุกคน คือถ้าเกิดว่าเรา search มาครั้งแรกเนี่ยเราจะเจอแค่คนที่เขาทำคลิปแบบมียอดวิวเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับที่มัน hype เนาะแต่พอเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยคอนเทนต์ดูไปเรื่อยๆมันจะเจาะลึกเข้ามานะครับเหมือนท่านผู้ชมที่ดูผมอยู่ตอนนี้คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เคยดู Arena เนี่ยจะไม่รู้จักผมแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิป Arena อยู่แล้วมันจะขึ้น feed มาแบบนานๆจะขึ้น feed คลิปผมจะขึ้นมานะครับแล้วทุกคนก็จะหลงเข้ามานั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นชื่อที่ผมแบบเป็นคำพูดที่ผมชอบพูดนะครับว่าสวัสดีคนดูที่หลงเข้ามานั่นเองนะครับทุกคนนะพอผมได้รู้จักเกมนี้เนี่ยจากน้องผมที่ให้ผมมาดูนะครับนะผมก็มันก็น่าเล่นนะทีนี้ผมก็เลยได้เล่น beta test นะครับซึ่ง beta test ตอนนั้น iOS มันยังไม่ได้เล่นไม่ได้นะครับทุกคน beta test น่ะ มันต้องเล่นใน Android นะครับซึ่งผมเนี่ยเล่นได้นะเพราะผม Android แต่น้องผมเนี่ยเล่นไม่ได้ผมก็เลยเล่นอยู่ประมาณสักพักหนึ่งนะครับก็ถึงเวลประมาณเวล9มั้งแล้วน้องผมก็ไม่เล่นกับผมอีกเลยนะครับนะก็คือไปเล่นกับคนอื่นหมดแล้วผมก็กลายเป็นว่าโอเคกูทำอะไรไม่ได้กูต้องเล่นต่อและทีนี้เนี่ยเกมมันเปิด beta test ขึ้นมานะครับผมไม่ใช่เปิด <laughs> beta test เปิดตัวจริงๆขึ้นมานะเปิดตัวเกมจริงๆแล้วนะครับทุกคนสามารถเล่นได้แล้วนะครับผมเนี่ยก็มาเล่น แต่น้องผมก็ยังไม่มาเล่นเนาะมันก็ยังไปเล่นเกมกับคนอื่นอยู่อ่ะจะบอกน้องก็ยังไงอยู่อ่ะแต่ผมขอแทนว่าน้องแล้วกันนะเพื่อทุกคนจะได้เข้าใจง่ายเนาะพอเปิดตัวเกมจริงๆขึ้นมากลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยได้เล่นอยู่คนเดียวนะครับทุกคนคือน้องผมมันก็ไม่มาเล่นด้วยนะครับกลายเป็นว่าผมต้องเล่นคนเดียวคือพอเราเล่นคนเดียวเนี่ยมันก็จะเคว้งๆหน่อยนะทุกคนนะแล้วพอเราสุ่มตี้เนี่ยเราก็ดันไปเจอคนจีนนะครับที่แบบผมจำได้แม่นเลยนะครับอยู่บ้านตรงกลาง3ชั้นนะไม่ใช่บ้านแบบหอ3ชั้นตรงแบบแถวทางออกท่อนะครับทุกคนผมยิงคนตายบนหอนั้นนะครับนะแล้วทีเนี้ยผมจะขึ้นไปเก็บพอผมขึ้นไปถึงศพปุ๊บ มันมีคนจีนปาระเบิดใส่ผมตายนะครับนะแล้วมันก็เก็บศพที่ผมยิงได้นะครับไปซึ่งตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเซต4นะครับทุกคนนะคือคนมันยังไม่ค่อยรู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วผมก็ไม่เปิดสุ่มที่อีกเลยกลายเป็นว่าผมเคว้งเลยผมเหงาผมก็เลยได้ไปดูคลิปพี่มอสหรือดูคลิปคนอื่นๆมาเรื่อยๆนะครับอย่างพี่พยศอย่างเงี้ยพี่วาเอ็กนะครับทุกคนคือก็เห็นแกทำมาตั้งแต่แรกๆเลยนะครับซึ่งแบบแต่ก่อนคนดูพี่แกไม่ได้เยอะนะครับทุกคนยังไม่ถึงหมื่นนะผมจำได้แม่นเลยนะครับช่วงที่ทำใหม่ๆนะแต่ตอนนี้พี่แกก็โอ้โหคนดูอย่างเยอะเลยนะทุกคนทุกวันนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับพี่นะ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยอยากจะเล่นกับพี่มอสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับซึ่งการที่เราจะเข้าไปเล่นกับพี่มอสได้เนี่ยเราก็จะต้องมี money นะครับทุกคนมี money <laughs> เพราะงั้นนะครับนะก็ในคลิปนี้ผมเก็บตังค์มาแล้วนะเพื่อที่จะมาเล่นกับพี่มอสนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งถามว่าเราเอาไปลงทุนอย่างอื่นเนี่ยมันคุ้มกว่าไหมมันก็คุ้มกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าความฝันเล็กๆอ่ะทุกคนสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดก็เพื่อต้องการอย่างนี้นี่แหละสิ่งที่เราพยายามเล่นเกมนี้มาเพื่อที่เราจะหาตังค์มาเล่นกับพี่มอสนั่นเองนะครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ enjoy ครับผม ไป
พี่จะกลับไปเล่น mission ไหมไม่ครับไม่
Let's go
mission มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอ่ะคนดูผมรอรัด
Let's go
อุบายทีเดียวเลย เกมมันได้เท่านั้นแล้วอ่ะ อ๋อพี่ไม่เปิดไมค์คุยกับคนดูหน่อยเหรออุตส่าห์ donate มา เคลียร์งานครับผมไปเคลียร์งานมา
ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับพี่
หายไป 3-4 วันเลย เอ้ยได้อยู่เสียงหล่ออยู่ดิ มา ขอแบบรวยๆขอแบบออกหล่อๆมากนะเพราะว่าที่ช่องผมนี้ไม่เคยมีใครได้ดีสักคนเลยว่ะ
<laughs>
มา
ต้องได้ออกดิครับ
เบสผมว่าแกมีทรงอยู่นะดูจากการวิ่งการอะไรเนี่ยผมขอเป็นเบสวิ่งตามแล้วกันว่ะ ผมว่าถ้าเราวิ่งไปเราไม่เจอศัตรูแน่เลยว่ะพี่เราเอาซ้ายก่อนเลยไหม
อ่า
เนี่ยเอาละแกเฉิดเลยเฮ้ยข้างหน้าก็มีว่ะแต่เราเอาซ้ายก่อนดีกว่า เวทีนี้มันต้องคุ้มค่าเดี๋ยววะมาแบบ
<laughs>
1,000เรามาฟาร์มมันก็ไม่ใช่แล้วพี่เนาะปะ อย่าไปฟาร์มเลย ผมพาแกเฉิดฉายก่อนวะ แกคิดว่าแกไหวไหมบ้านหลังเนี้ยผมขอความมั่นใจหน่อยบ้านขาวเนี่ย ฮะ
เอาอะไรมาไหวอะพี่เอ้ย
เปิดไมค์คุยกับผมหน่อยดิ
<laughs>
ไหวไหมเนี่ยเอาดี
ไหวพี่ไหวเอา
แสดงว่าไหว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 
ไหวไป
ได้เลยครับได้เลย
VS นะพี่
มาผมจับกล้องให้ เอาดิมันเวียนไม่ไหวหรอกเกตฟูตายปะน่ะ
ไม่ใช่คนไม่ใช่คน
เฮ้ยมียิงปืนแล้วสับด้วยว่ะ เอาดิอันนี้หน้าแกเลยอ่ะ แตกหนึ่ง อ่ะผมล็อกซ้ายให้อยู่อ่ะ เปิดปั๊บเจอเลย มันแหย่งแกจัดแล้วอ่ะ
อยู่บนหมดแล้วพี่
อ่ะ แกว่าแกไหวปะคนเดียว4 คนอะ
ไหวดิพี่เขาอัดกันอยู่นะ
ผมถามแค่นั้น อ๋อแกไหวอะผมนั่งโซฟารอเลยอะนั่งดูเลย ไปผมซับเต็มที่อะ อย่างไหนอย่างน้อยไหนแกได้เอากับทุกนี่เนี่ยทุกอย่างของแก เฮ้ยเอาดี เฮ้ยเอา เฮ้ย เอาวะ ผมล็อกไว้ผมล็อกไว้ เฮ้ย
โอ้พี่ผมโดนหลังวะ มันสามทางเหรอพี่
เอาตัวดี โอ้ย โอ้ย ยังไม่มีใครทำลายสถิติเราได้ว่ะคุณดู แม่งเอ้ยกูพามาเจ๊งอีกคนละ
ไม่ ผมรู้ละพี่บอสทำไมเขาเล่นไม่ได้เขากลัวกันด้วยเขาตื่นเต้นพี่ขนาดผมยังตื่นเต้นเลย
ทำไม เอานี้เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าแก้ผมไม่แก้อะ
จริง เล่นกับพี่อะมันตื่นเต้นจริงพี่
ไม่แก้อะ <laughs> อย่าตื่นเต้นดิวะไม่อ่ะโอ้โห ตานี้เขาแค่ตื่นเต้นนะครับตาหน้าเอาใหม่แป๊บนึง นี่เลยเขาเรียกว่าบททดสอบบททดสอบลูกผู้ชาย
คือโดน1-4นะยังไม่ตื่นเต้นเท่าพี่นั่งอยู่ข้างหลังอะ
<laughs>
ใช่ครับคนดูปกติเจอสองตี้ผมยังไม่รู้สึกอะไรเลยแต่พอพี่มอสมานั่งอยู่ข้างหลังอะ
ของดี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  โอ้ดีจัดว่ะ
มันตื่นเต้นจริง มันตื่นเต้นจริงเว้ยคือแบบมันทำอะไรไม่ถูกอ่ะเฮ้ยกูจะเล่นเลยไหมเฮ้ยกลัวไงดีวะ
ของดีของดีของดี
อะไรเงี้ย จริงๆนะ มันตื่นเต้นจริง อันนี้ผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าผมโคตรจะตื่นเต้นเลยนะครับแม้ว่าผมจะนั่งตัดหรือนั่งดูทุกครั้งเลยผมก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยนะครับคือแบบส่วนหนึ่งก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับที่แบบแบบ ไอ้ที่เราไม่คิดว่าเราจะมาแบบจุดนี้ได้อะไรอย่างงี้นะครับทุกคนนะคือแม่งโคตรภูมิใจเลยนะครับนะคือแบบขนาดดูคลิปตอนนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยนะครับทุกคนก็จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับว่าผมเนี่ยแทบจะไม่พูดอะไรเลยนะครับนะก็คือจะมีแค่พี่มอสพูดอย่างเดียวนะครับแม้ว่าผมจะปิดไมค์อยู่ก็ตามนะครับเพราะว่าผมตื่นเต้นอยู่นะไม่รู้จะ entertain คนดูยังไงแล้วก็ในหัวตอนนั้นคือไม่มีคิดเรื่อง entertain คนดูเลยนะทุกคนนะ ตายหนึ่งพี่ จุดเกิด ว่าทำไมผมไม่ได้ยินเสียงพี่อ่ะ พี่มอส
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอเคได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยิน
ได้ยินปะไม่พี่บังมั้ง เออมันมีกี่ตัว
ไม่รู้ผมเห็นตัวเดียวเมื่อกี้ มันนั่งเล็งพี่หรือเล็งใครไม่รู้
อ๋อ อะไร อ่ะงั้นเราเข้าโมเทลก่อนเรายึดตรงกลางก่อนไหมเองจะได้เชิดฉายเต็มที่เดี๋ยวอะ
<laughs>
เปิดหัวอุ้ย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 มันทำพี่ป่ะน้อง
เอาไงพี่เอามันปะล่ะ
เอ็งแขนเอ็งแขนเอ็งแขนมาล่ะเอ็งแขนมาล่ะแขนแทนพี่ป่ะ
แคสผมแคสผมแคสผมแคส
จัด เออโชว์ เราไปให้คนดูทรงดีครับตานี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกล้องพี่จับไม่ทันพี่ผ่าก่อนเว้ย
ไม่เป็นไรผมมีกล้องพี่ผมมีกล้องเหมือนกัน
เดี๋ยวรอพร้อมกัน โอเคนะ เอารอ
ผมก็มีกล้องพี่ผมก็มีกล้อง
สู้ๆน้อง กล้องอะไรวะน่ะ ไม่ใช่กล้องห้วยไร่ใช่ไหมไม่ลงไปจุ่มปืนนี่มั้ยน่ะ อะไรวะ ดีๆนะเว้ย มันทำพี่นะเว้ยมันต้อง ตายสอง
ไม่ตายป่ะพี่
หลายแม็กแล้วนะพี่ได้ยินเสียงหลายแม็กแล้วนะ
อ๋อเมื่อกี้ผมยิงบอทไง
บอทแม็กนึงเลยเหรอ เย้รวยจัดเหี้ยเอ้ยยิงบอทเป็นแม็ก
มันยังมีเพื่อนเหรอพี่
เฮ้ย บอทนี่หว่าตกใจ มีเนี่ยบ้านน่าจะบ้านนี้บ้านสุดทางเนี่ย เองพร้อมไหม พี่ว่ามันสั่นละมันกลัวเองจัดอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยมัน MK ว่ะน้อง
โอ้ยอะไรอะพี่ทำไมมันเก็บเสียงด้วยเหรอ
เอ๊ะ ไม่เองไหวปะเองไหวปะพี่ถามแค่นี้แหละมันทำพี่น่ะ
ไหวดิพี่ไหวไหวมันอยู่ไหนพี่
พี่ระเบิดสูตรให้ละ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างบ้านน่าจะข้างบ้านวะ น่าจะ
ตายพี่ตาย
เอ้า สวยน้อง
โอ้ยมีอีกตัวมีอีกตัว
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย หลอกให้มันดีใจบ้างก่อนคนดู เขาเล่นไม่เป็นปึ๊บ เองพร้อมลั่นปะล่ะนี่พี่ให้เองเชิญอะเหลือตัวเดียว พี่ว่ามันกลัวเองจัดละ
อุ้ย สวย
มันทำน้องพี่แล้วหวาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่พ้นจุดเกิดเลยสักตาหนึ่งว่ะ ไม่เป็นไรน้องมีแก้งอ่ะมีแก้มีแก้มีแก้
มันให้หัวผมเม็ดเดียวเลยพี่
แก้ว่ะ ไม่เป็นไรน้อง งานนี้มีแก้ว่ะ
พี่ดูหมวกผมดิ มันให้ผมกลางอากาศเลย
ทำไมวะกูเอาใครมามันไม่เคยพ้นจุดเกิดกันเลยวะ
อื้อหือ พี่มอสไม่บักพี่
I miss you too, bro. มาคุณดูผมว่าเราฟาร์มก่อน
เพราะอะไรอะพี่ทำไมเราถึงได้ไปจุดนี้
อะ ไม่รอศัตรูมาไงเดี๋ยวได้เชิดอ่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
<laughs> เอ๊ะ เอาเสียงตรงนี้ว่ะ
อ้าวบอทนี่หว่า
เฮ้ย โอ้ไอ้บอทตัวนี้แก ไอ้ปิงขึ้นนี่ว่ะ โอ้ กูได้เทม bro เอ้ยทำไมเต็มตู้เลยวะ
เฮ้ยคนนี่หว่า
ตายปะโอ้
ไม่ตายพี่อยู่ข้างนอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรพี่
ไอ้ตุ๊กตาแดงๆมันคืออะไรวะ <coughs> แล้วปิงอย่างเยอะเลย ไหวอะ
มันไม่เข้ามาพี่
ตอนเดียวของไทเทม ไหว อย่าไปหย่องเลย มันมีที่8ปะวะเพื่อน
อุ้ยเอ้า
เอ้าเหี้ยเอ้ยน้องกู
โอ้โห กูยังไม่ทัน
ไหวไหวไหว ไหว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 
โอ้โห
ไหวมึงไหวเชื่อกู
โอ้โห
ไหน ไหนไหนนี้ไหนนี้มันไหวเหี้ยไหนอาถรรพ์ว่ามึงซื้อหัวเปลี่ยนด่วนเลย พี่ว่าอาถรรพ์ละไอ้เหี้ยหัวเนี่ย
คืออะไรวะพี่โอ้โห แล้วมันยืนนิ่งๆอ่ะโอ้ คือนึกว่าบอท
ไม่ไหนมันอาถรรพ์เฉยๆ
หรือมันไม่ต้องใส่แล้ววะพี่
ถ้าใส่ยังขนาดนี้พี่ว่ามึงใส่ต่อแต่น้อง
ผมเชื่อแล้วว่ะพี่ที่พี่ว่า
ทำไมวะ
ผมทำลายอาถรรพ์ไม่ได้วะ
<laughs> มันยังไม่มีใครล้างได้เว้ยน้อง อ่ะพี่ว่าเมื่อกี้มึงเกิดฝั่งนู้นหลายตาไม่ได้เจิดตานี้น่าจะได้เฉิดแล้วน้อง
ไม่เกี่ยวเลยพี่
อ๋อมันอยู่ที่ฝั่งหรือเปล่ามึงฝั่งนู้นมึงไม่ได้เกิดบ่อยฝั่งนี้มึงอาจจะถนัดกว่าก็ได้อะ
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตีขวา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ่ะตีขวายังไงยังกว่านี้
อยู่ที่ฝีมือพี่ไม่ได้อยู่ที่ฝั่ง
กินข้าวไม่อร่อยเลยทำไมพี่ทำไมไม่อร่อยอ่ะไม่ได้เจอผมเหรอสวัสดีทุกคนเลยครับ
โอ้ยเชี่ยโอ้โหโอ้ย
โดนอะไรวะนะ
เชี่ยระยะจูบเลยพี่ สวยพี่
ตาย
อุ้ย
ระวังในกูดังนะพี่ว่าน่าจะมีว่ะ เฮ้ยมี
ตายหนึ่งพี่
ตายปะ
ตายตาย
สวย ยังมีอีกเนี่ยพี่ได้ยินเสียงอยู่ น่าจะยังมีอีกว่ะ เมื่อกี้มันได้ยินเสียงสักสองเสียงสามเสียง
เฮ้ยมันแวะฟาร์มพี่มันแวะฟาร์ม
อ่ะดี
มันแวะฟาร์มมันแวะฟาร์ม
เดี๋ยวปะ
ไม่เจอพี่ ดักฮอตตกแน่เลย
เฮ้ยมาดิยืนเกิน1 นาทีถือว่าดีแล้วเว้ยตอนนี้
<laughs> มาพี่ผมหายเก่งละ
เออ มันเริ่มมาใช่ป่ะมันเริ่มมามันเริ่มเข้าข้อแล้ว น้องมันบอกหายเกรงแล้วก็ดูแสดงว่าตานี้มาแล้วครับมาแล้ว ตีหน้าระวังแล้วกัน
นี่ไงพี่เข้ามามี
นั่นน่ะ มันทัก
อุ้ย
อ้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คนดูบอกผมใช่ไหม
โอ้เกือบตายเฮีย
แต่มันอยู่
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
กูจะยิงไอ้ตัวข้างหน้านู้นพอดีแล้วมีข้างหน้าอีกนะระวังนะมันตีกันอยู่
ตายแล้ว อยู่คลองมาใช่ไหมพี่
สรุปมีไหมน่าจะมีอะ ไม่ใช่ข้องม้ามองไปตรงๆอ่ะเจอเลย
อ๋อทางตรงเกาะกลาง
ไม่ต้องเก็บของพี่เล่นเลย
เฮ้ยโอ้เสียงกระจกแตก
เฮ้ยนั่นมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว มันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว
ชิบหายแล้ววะพี่ผมคิดว่าผมจะรอดไปถึงนี่วะแค่ปวดหมด
รอดมึงรอดเชื่อพี่ดิ ซ้ายบนเนี่ยในเกาะกลางเนี่ยมี เยอะ
นี่ไงมันตีอยู่
นั่นมาละ
โอ้ย
ดีครับผม พี่ตุยไปแล้วน้องเลย พี่ตุยไปแล้ว แวกิมมอน
อันนี้
travel with girlfriend bro travel with girlfriend นี่ซ้ายนี่เต็มเลย
ดวงเรามานี่ว่ามันเลือกถูกคนด้วยวะพี่มันไม่เลือกผมมารอบนี้
ไง แม่งเอ้ย มันเลือกพี่เลย
<laughs> นี่ไงขึ้นหลุดมารัวๆเลย
นี่มาแล้ว so many bro
เอา บอกฉันที นี่คืออะไร
ซ้าย
ช่วยบอกฉันหน่อย
ระวังซ้าย ข้างล่างเต็มเลยนะ ใต้สะพานตัวหนึ่ง ใต้เองเลยเนี่ยใต้เองเลยเนี่ยใต้เองเนี่ย เออระวัง
เฮ้ย
นั่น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  เออ
มันมีผู้เหลือรอดพี่มันมีผู้เหลือรอด
มาแล้วว่ะคนดูมันล้มล้างอาถรรพ์ได้แล้วว่ะ ระวังตรงเซฟนะ ไม่น่ามีแล้วว่ะพี่ฝั่ง
มันมีผู้เหลือรอดฝั่งนี้ตัวหนึ่งไปไหน
ไอ้นี่มันตายแล้วนี่หว่าซ้าย มันตุยแล้วคุณดูตัวใต้สะพาน นั่นนั่นนั่นน่ะ เออ ทรงเริ่มมาว่ะรอบนี้ทรงเริ่มมาละ
บอทนี่ว่ะ ในโมเตลยังมีอีก
ใช่เปล่า
ใช่พี่ใช่ใช่ กว่าผมจะแบบหายอะพี่
ตอนอยู่คนเดียวจะได้กดดัน <laughs> แต่กันเหรอใช่ครับ
10 seconds later.
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
ตรงสะพานตรงสะพานเมื่อกี้พี่นึกว่าซ้ายมือไม่ขวามือเอง
สะพานใช่ไหมพี่นึกว่าบอท
สอง
ตรงนู้นอะ
เนี่ย 210อ่ะนี่แหละฝั่งนี้แหละ
นู้นอะ โอ้ยคิดว่าบอท
พี่ก็นึกว่าบอทนึกว่าบอทเหมือนกันเมื่อกี้ เฮ้ย ทรงมันมาว่ะ มันมาแล้วกูดู แม่ผมบอกแล้ว มีทรงมีทรงฮะ
หลังมาแล้วทีเนี้ย
รายการแข่งใครหาตัวแข่งอยู่ที่มาแล้วมาแล้ว 4-5 ตาแรกนี่คือไอ้นี่เฉยๆครับ มาฟอร์มเป็นเล่นไม่เป็นเฉยๆใช่ป่ะไอ้สองสามตาแรกอะคือน้องมันตั้งใจครับตั้งใจแบบเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ย
เฮ้ย โอเคพี่ผมจะเป็นแบบนั้นก็ได้ <laughs>
เดี๋ยวตอนนี้ชะตามันขาดแล้วเนี่ยพี่บอลยิงอยู่เนี่ย มันยิงเรียกเองหรือเปล่าวะ
อุ้ยชิบหายแล้วว่ะพี่อ๋อไม่เป็นไรไม่หักขา
BM59 ใช่ป่ะคุณดู BM59 บอทแต่มันยิงใครดีประเด็น
ยิงนานด้วย
พี่ว่าคนหรือเปล่า บอทเอ้ย อยู่ไหนวะ
ถังไอ้ดอกนี่ว่า เฮ้ย
อยู่ในบ้านหรือเปล่าในหออ่ะหอชั้นล่างอ่ะ หอชั้นล่างอ่ะเช็คดีๆ
บอดมันหันมาทางนี้เหรอพี่
แปลกๆเออไม่รู้อ่ะ
มันหันมาตอนผมมานะ
หลอนอะไรหรือเปล่า
จ้าเอ๋ไม่เจอ โอ้ไม่เจอ
กิน บอดบักยิงคนมีตัวเนียนเออผมว่ามันมีตัวเนียนแหละไม่รู้เนียนไหนอะไปน่าจะเคลียร์แล้ว เออเดี๋ยวเครื่องดับคนดูเราเล่นก่อน เสร็จแล้วบอกเนาะ
เนี่ยเห็นปะพี่มอสก็เป็นเหมือนผมเลยที่แบบว่าคือถ้าหยุดเล่นอะ เล่นไม่ออก เนี่ยปะอย่างเงี้ย ก็เนี่ยปืนทะลุด้วย <laughs> เฮ้ย ขโมยกระเป๋า <laughs> ขโมยกระเป๋าไปเลย ขโมยกระเป๋าเลยเดี๋ยวมึงมีอะไร มีอะไรในนี้เพื่อน โอเค อุ้ยมันมีของแดง ไอ้เหี้ยมันมีของแดงในกระเป๋า เหี้ย เหี้ยมันมีของแดงในกระเป๋าคนดู เชี่ย เฮ้ย มันมีของแดงในกระเป๋าไอ้เหี้ย ดอกกระเป๋าไว้ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย เชี่ยมีของแดงในกระเป๋าทุกคน ฮะ เดี๋ยว มันไม่ได้เอาแค่ ฮะ มันเอาไปหมดเลย มันเอาของผมไปหมดเลยทุกคน โอ้ยเชี่ยมันเอาของผมไปหมดเลย โอ้โห โอ้โห มันไม่เหลือให้สักศพเลยคนดู MP5 อ่ะไอ้หนูอ่ะเห็นไหม MP5 มันทิ้งไว้น่ะปืนมันอ่ะ เฮ้ย โอ้ แล้วดูมันเหลือให้ผมดิ มันเอาไปหมดเลย ไอ้หมอนี่ โอ้ถ้ามันเห็นผมว่ามันเก็บหมดแน่ มันก็เก็บหมดนี่หว่า ไอ้เชี่ยมันเอาไปหมดจริง มันเอาไปหมดจริงมันเอาไปแบบไม่เหลือเลย โอ้ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเซฟหรือเติมเกม arenabreakout ราคาถูกเนี่ยผมขอแนะนำเลยนะครับ wizzard gaming บริการเติมเกมราคาถูกนะผมเซฟ4ช่องเนี่ยเพียง68 บาทเท่านั้นเองนะครับส่วน6ช่องเนี่ย199 บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็เป็นซีซั่น10เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้นั่นเองนะครับเพราะงั้นก็อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ หลังจากนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะทุกคนก็เล่นต่อพี่มอสไม่กี่เกมนะครับนะก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมนะก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับจะเป็นอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ก็ มีความสุขมากครับไม่ว่าจะตอนมานั่งตัดตอนมานั่งดูกี่ทีกี่ทีก็สนุกครับผมนะ โคตรภูมิใจเลยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมที่ทำให้ผมมาอยู่จุดนี้ได้นะครับทุกคนขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ See you again next time นะครับผม บ๊ายบายครับ